เรามาต่อกันที่ราศีสิงห์เลยนะคะสำหรับการงานของชาวราศีสิงห์ค่ะ การงานเนี่ยราบรื่นเป็นไปตามแผนที่วางไว้เลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุมากกว่าด้วยค่ะ อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของการเงินนะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการซื้อของให้คนอื่นค่ะ อาจจะเป็นของเยี่ยมของฝากหรือว่าเป็นของที่สำหรับใช้ให้การงานก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าการเงินโดยรวมนะคะ ก็ปกติดีไม่ติดขัดตรงไหนเลยค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยก็มีคนผ่านเข้ามาให้ได้คุยนะ เข้ามาแล้วก็ผ่านไปค่ะ เพราะเราจะเลือกค่อนข้างเยอะเลยแหละ จะคบทั้งที่อาจจะเลือกน้อยได้ยังไงอะคะ ถูกไหม สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่จะรู้สึกว่าห่างกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าในหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังรักกันดีอยู่และความรักก็มั่นคงมากด้วยค่ะ สำหรับสุขภาพค่ะ ปวดคอบ่าไหล่หรือว่ามีอาการคล้ายๆกับออฟฟิศซินโดรมค่ะ